สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เอาไปเลยทั้งคู่ บอสชาตรีเคลียร์ย้อนหลังแจกโบนัสเมืองไทยกับเสกสรร ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธงจัดเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ประกาศแจกโบนัส 350,000 บาท ย้อนหลังให้กับเสกสรร อ.ขวัญเมือง และเมืองไทย พีเคแสนชัย 2 คู่ปรับตลอดกาลที่ควงแขนกันขึ้นสังเวียนไปแลกเดือดกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันในศึกใหญ่ ONE ลุมพินี 114 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา สำหรับเสกสรรและเมืองไทยโคจรมาเจอกันครั้งแรกในรูปแบบมวยไทย 3 ยกนวมเล็ก หลังก่อนหน้านี้เคยเจอกันมาแล้วถึง 4 ครั้งในรูปแบบมวยไทย 5 ยกนวมใหญ่ ซึ่งรูปเกมในไฟต์นี้ทั้งคู่ต่างงัดอาวุธมวยไทยออกมาแลกกันแบบไม่มีหยุดยั้งทั้ง 3 ยก จนแฟนมวยนับพันในสนามถึงกับต้องปรบมือให้กับความบ้าบิ่นของทั้งสองคน ก่อนสุดท้ายจะเป็นทางเมืองไทยที่เก็บชัยเหนือเสกสรรไปได้เป็นครั้งแรกด้วยคะแนนเอกฉันท์ ผลจากความมันทะลุปรอทในไฟต์นี้ได้สร้างความประทับใจให้กับบิ๊กบอสชาตรี จนถึงขั้นอดใจไม่ไหว ต้องขอแจกโบนัสย้อนหลังให้ทั้งเสกสรรและเมืองไทย ทันทีท่ามกลางความยินดีของแฟนๆ ที่เข้ามาร่วมกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความยินดีต่อทั้งคู่กันอย่างล้นหลามบนโพสต์ประกาศในเพจ Facebook ONE Championship Thailand ทันทีที่ทราบข่าวได้โบนัสย้อนหลังทั้งเสกสรรและเมืองไทย ต่างพร้อมใจกันออกมาโพสต์คลิปผ่าน Facebook ของตัวเอง เพื่อกล่าวขอบคุณบิ๊กบอสชาตรีสำหรับสินน้ำใจที่มอบให้ย้อนหลังในครั้งนี้ โดยเสกสรรกล่าวว่า ผมต้องกล่าวขอบคุณบอสชาตรี ศิษย์ยอดธงมากนะครับ ที่มอบโบนัสย้อนหลังให้คู่ของผมกับน้องเมืองไทยในศึก ONE 114 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผมดีใจมากที่บอสชาตรีเห็นความสำคัญคู่ของผมกับเมืองไทยครับ ขณะที่เมืองไทยกล่าวว่า ผมต้องขอบคุณทีมงาน ONE และบอสชาตรีที่มอบโบนัสย้อนหลังให้ผม ไฟต์ต่อไปผมจะทำหน้าที่ให้เต็มที่ ชกให้สนุก ให้คุ้มค่าที่ได้ชกในรายการ ONE ขอบคุณมากเลยครับ คู่มวยมันๆแบบนี้ก็ถือว่าบอสชาตรีแจกโบนัสแบบนี้ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังนะครับ